ดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ชุมชนน่าอยู่ มาพบกันเช่นเคยนะคะ ครูอิ๋วค่ะ และก็ครูฟ้าค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยจ้า บ้านถือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ที่ประกอบด้วยพ่อ แม่ พี่น้องอยู่กันเป็นครอบครัว ต่อมานะคะ เป็นร้านสะดวกซื้อ จะมีพนักงานขายอยู่ในร้านค่ะ และมีของให้เลือกซื้อมากมาย ถัดมาก็จะเป็นตลาดนะคะ จะมีพ่อค้าแม่ค้า และก็มีของขายอาทิเช่น ผลไม้ เนื้อสัตว์ หรือของอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะ สถานีตำรวจก็จะมีคุณตำรวจนะคะ อยู่ประจำสถานี ถ้าใครทำผิดกฎหมาย ตำรวจก็จะจับนะคะ โดยเฉพาะการลักขโมย การปล้นชิงทรัพย์ เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นโรงพยาบาลนะคะ จะมีคุณหมอและคุณพยาบาล ไว้ช่วยเหลือเวลาเราไม่สบาย เราก็ไปหาหมอได้ค่ะ วัดเป็นที่ที่เราเอาไว้ทำบุญ ปล่อยนก ปล่อยปลา ถือศีลปฏิบัติธรรม ต่อมานะคะ คือโรงเรียนมีไว้ให้เด็กๆได้มาศึกษาเล่าเรียนและได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยค่ะ และยังมีอาชีพต่างๆในชุมชน อาทิเช่น ทหาร นักดับเพลิง ช่างเย็บผ้า พ่อครัว ช่างตัดผม และอาชีพอื่นๆอีกมากมาย ความสำคัญของสถานที่ในชุมชน บ้านนะคะ เป็นที่อยู่อาศัย วัดนะคะ เป็นสถานที่ที่เอาไว้ทำบุญ ตักบาตร
ตลาดนะคะ เอาไว้ซื้อของ อาทิเช่น ผักผลไม้
การร่วมกิจกรรมในชุมชนนะคะ อาทิเช่น งานทำบุญ ประเพณีลอยกระทง หรือว่ากิจกรรมอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ เป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน เช่น ไม่พูดคำหยาบคาย ไม่ทิ้งขยะลงในที่ไม่สมควรทิ้งนะคะ การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนนะคะ หนึ่ง การรักษาความสะอาด สอง ไม่ทำลายข้าวของของชุมชน ค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ในหน่วยชุมชนน่าอยู่ครูอิ๋วก็มีสื่อมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ วันนี้นะคะครูอิ๋วก็มีสื่อในหน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่มาให้เด็กดูกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ หน้าแรกนะคะ เป็นรูปบ้าน บ้านภาษาอังกฤษเรียกว่า house house บ้าน หน้าต่อมานะคะ school โรงเรียน school โรงเรียน หน้าต่อมานะคะ measure measure วัดนะคะ หน้าต่อมา police station police station สถานีตำรวจ หน้าต่อมานะคะ market market ตลาด หน้าต่อมานะคะ playground สนามเด็กเล่น playground สนามเด็กเล่น เด็กๆสามารถมาดูสื่อการเรียนรู้นี้ได้ในช่วงเวลาเปิดเทอมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้นะคะ